สวัสดีครับวันนี้นะครับ แฮปปี้กาล่านะครับพามาดูนะครับตัวอย่างโครงสร้าง ก่อสร้างโกดังของเรานะครับ หลังใหญ่ขนาด 1,000 ตารางเมตรนะครับแต่ว่าใช้โครงสร้าง HWHC แบบประหยัดนะครับเป็นแบบ เสาเหล็กกล่องแล้วก็ จันทันหลังคาก็เป็นเหล็กกล่องกาวไนท์นะครับ ตัวนี้นะครับเหมาะกับ โกดังนะครับที่หน้ากว้างนะครับเนี่ยนะครับไม่เกิน 15 เมตรนะครับแล้วก็ สูงนะครับ สูงต้องไม่เกิน 15 เมตรนะครับถ้า 10 เมตรก็กำลังดีนะครับ จะเห็นได้ว่าโครงสร้างแบบนี้นะครับ เสาเหล็กกล่องของเรานะครับ จะต้องห่างนะครับ นี่ครับเหล็กกล่องเกาไนท์นะครับ จะต้องห่างทุกช่วง 2 เมตรเลยนะครับ เพื่อจะให้รับน้ำหนัก โครงสร้างโกดังของเราได้นะครับเสาทุกช่วง 2 เมตรนะครับ แล้วก็จะมีเบสซิ่งนะครับเป็นกากบาทแบบนี้นะครับช่วยยึด โครงสร้างด้วยนะครับ ส่วนโครงหลังคานะครับ หลังคาเราจะเป็นเมทัลชีต มีฉนวน PE นะครับ เป็นระบบคีบล็อกนะครับ จะเห็นว่าเป็นจันทันเหล็ก กล่องนะครับสองท่อนประกบกันนะครับ โครงสร้าง HWHC นะครับโครงหลังคาจะเป็นเหล็กกล่องประกบ เหมาะสำหรับในงานทำโกดังเช่านะครับเนื่องจากเป็นระบบที่ประหยัดนะครับ โดยเสานะครับที่บอกไว้นะครับจะต้องห่างทุกๆช่วง 2 เมตรนะครับ นี่นะครับ โครงหลังคาก็จะมีเหล็กกล่องนะครับ วิ่งรับยาวตลอด ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเสากลางนะครับ แล้วก็มีเบสซิ่งนะครับช่วยถ่ายแรงนะครับ ลักษณะโกดังเช่า ที่เราสร้างเป็นโกดังเช่านะครับประตูเราจะให้เป็นประตูรางเลื่อนเหล็กขนาด 4x4 เมตรนะครับ หลังนี้เราจะมีให้ นี่นะครับ3บานเลยนะครับ แล้วเราจะทำเกล็ดระบายอากาศนะครับให้รอบ โกดังเลยนะครับแล้วก็มีแผ่นโปร่งแสงให้ด้วยนะครับ หลังนี้มีออฟฟิศให้ด้วยนะครับ แล้วก็เราก็จะมีห้องน้ำให้นะครับ ส่วนที่ประตูนะครับ ประตูเราจะมีกันสาดให้นะครับ ดูด้านข้างกันบ้างนะครับภายนอกก็จะเป็น เมทัลชีทนะครับสีอลูซิงค์นี่นะครับเกล็ดระบายอากาศ ระบบไฟนะครับ เตรียมมาให้เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ กันสาดของเรา นี่ก็เป็นตัวอย่าง โครงสร้าง HWC นะครับ สำหรับ โครงสร้างแบบประหยัดแบบเหล็กกล่องกัลวาไนซ์นั่นเองนะครับ หลังใหญ่ก็ทำได้นะครับ ขอให้หน้ากว้างนะครับ ไม่เกิน 15 เมตรนี่นะครับ แล้วก็สูงนี่นะครับ ไม่เกิน 15 เมตรนะครับ ยาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เน้นย้ำนะครับ เสาเหล็กกล่องจะต้องห่างไม่เกิน 2 เมตรนะครับ นี่นะครับ หลังคานะครับ จันทันนี่นะครับ เป็นเหล็กกล่องเหมือนกันนะครับ ประกบคู่นะครับ เนื่องจากหลังนี้เป็นโกดังใหญ่นะครับ ช่วงสแปนก็กว้างนะครับ เราต้องใช้เป็นจันทันคู่นะครับ โครงหลังคาเราผ่านการออกแบบทางวิศวกรรมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ โครงสร้างเราแข็งแรง ประกันโครงสร้างให้ถึง 10 ปี ประกันการรั่วซึมนะครับ ด้วยหลังคาระบบเมทัลชีทคลิปล็อกนะครับ ประกันการรั่วซึมนะครับ ให้ 3 ปีนะครับ ใครมีที่ดินนะครับ ว่างเปล่านะครับ ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับ มาให้เราสร้างเป็นโกดังให้เช่าทำกำไรกันได้นะครับ หลังนี้นะครับ 1,000 ตารางเมตร เราปล่อยเช่าอยู่ที่ ประมาณ 135,000 นะครับ นะครับ ที่ดินรกร้างแบบนี้นะครับ มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ไม่ต้องเสียภาษีที่ดิน ไปฟรีๆนะครับ มาสร้างเป็นโกดังเช่ากับเรานะครับแฮปปี้เอกราช 0840166024 ได้นะครับ มาร่วมพัฒนา โครงการไปด้วยกันนะครับ